เอื้อยๆ พาเฮ็ดตังเมแหน่ มันได้อยู่แล้ว แม่นตังเมโบราณแบบนี้บ่ น้ำตาล 150 กรัม น้ำ 50 กรัม ตามด้วยแบะแซ เอื้อยๆ แบะแซเป็นจั่งใด นี่ๆ มันเป็นจั่งซี้ เหนียวๆ ยืดๆ ใสๆ รสชาติก็หวานๆ แซ่บดี เดี๋ยวเอื้อยสิใส่พิกัดไว้ให้คือเก่าคือเดิม เบิ่งๆ ความยืด ใส่แบะแซไป 2 ช้อน แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนเด้อ จั่งเปิดไฟเบาๆ ค่อยๆ แล้วก็แข่งกระทะแข่งไปแข่งมา เอื้อยสิบ่ใส่ช้อนคนเด้ ย้านมันตกผลึก เคี่ยวไปจนได้ที่ วิธีก็คือหยอดลงไปในน้ำเย็นแล้วก็จับเบิ่งว่าเพิ่นเกาะโตปั้นเป็นก้อนได้ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยได้แล้ว ทาน้ำมันพืชใส่แผ่นซิลิโคนแล้วก็เทลงไปจ้า แล้วก็รอสักพักให้เพิ่นพอเย็นๆ เซ็ตโตจักหน่อย เบิ่งๆ ความยืดเล่นเด้บัดนี้ พอเพิ่นเริ่มแบบว่าอุ่นๆ เย็นๆ แหน่ มันก็สิพับขึ้นจั่งซี้เลย ง่ายๆ แบบนี้เลยจ้า บัดทีนี้ก็เอาอันตะเกียบหั้นทาน้ำมัน แล้วก็เอาน้ำตาลเฮาหั้นมาพาดใส่ แล้วก็ดึงยืด ดึงยืด ดึงยืดไปแบบนี้เรื่อยๆ จ้า ขั้นตอนนี้อาจสิฮ้อนเด้อ เด็กน้อยห้ามเฮ็ดผู้เดียวเป็นอันขาด ให้ผู้ใหญ่พาเฮ็ดจ้า เฮาก็ดึงยืด ดึงยืด สีเพิ่นก็สิเปลี่ยนเป็นสีขาวเด้บัดนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ ได้ที่แล้วเฮาก็ดึงออกจากไม้ตะเกียบเฮาจ้า เอามาปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็ยืด ยืดออกเด้อ ยืดแบบนี้เลยจ้า วิธีการเฮ็ดก็ง่ายๆ บ่ยาก พอยืดเป็นแผ่นแล้วก็ใส่บักถั่ว ใส่ไปหลายๆ เลย บักถั่วดินนี่มักแฮง แล้วก็ทำการม้วนๆ หล่อๆ แท่งน้ำตาลเฮานี่ แล้วก็ดึงยืด ดึงยืดออกจั่งซี้จ้า มันก็เป็นตังเมโบราณแล้ว เป็นจั่งใด เป็นตากินบ่ แล้วก็เอาตะไคร้มาตัดจ้า ตัดสั้นยาวแล้วแต่เฮามักเลย มีบักถั่วดินสอดใส่อยู่ข้างในจุกๆ วิธีการเก็บก็เอาพลาสติกมาห่อๆ พันๆ แบบนี้ แล้วก็เก็บไว้ถ้ากิน เอาไปแจกหมู่แจกพวกแจกพี่น้อง แล้วแต่สิแจกจ้า ต่อไปก็สิเป็นการซิมเด้อบัดทีนี้ ซิมเข้าไปบอกเลยว่าแบบมันหวานละมุนแซ่บแต่ว่าติดแข้ว